มีคนจะแซวมาว่าเราจีบดาวดาวพิมพ์ทอง
น้องดาว ได้ยินคนพูดมาเหมือนกัน
ค่ะ
บอกว่าดาวเนี่ยจริงๆแล้วรู้จักกันมาตั้งแต่ทำงานตอนถ่ายละครเรื่องรัชชานนท์ด้วยจริงๆรู้จักกันมาตั้งแต่จุฑาเทพแล้วครับเขาสนิทกับน้องบอม เราจะมีฝากเขาซื้อของบ้างอะไรบ้างถ้าเจอก็ส่วนใหญ่เจอกับลูกมากกว่า
จริงๆเราจีบไหมคะ
ไม่ได้จีบครับผม
งงข่าวไหมคะว่ามาจับคู่กับเราได้ไง
ไม่งงครับไม่งงเพราะว่าก็ได้ยินคนพูดมาเหมือนกันแล้วก็ ซื้อของร้านเดียวกันอะไรเงี้ยฝากน้องก็ซื้อประมาณนั้น
แสดงว่าคุยนอกรอบกันบ่อย
แต่ว่าเราไปทำอะไรให้ไหมคนสังเกตอย่างนั้นนะฮะ
คุยนอกรอบกันก็ไม่บ่อยมากครับประมาณหนึ่ง
ฝากซื้ออะไรกันคะ
ก็แบบพวกเครื่องประดับอะไรเงี้ยฮะ
accessory
accessory ซึ่งผมเป็นคนไม่ค่อย เรียกว่าเป็นคนเลือกซื้อของอะไรพวกนี้ไม่เป็นแล้วเห็นเขามีแบบว่า แฟชั่นร้านเป็น connection เยอะอะไรเงี้ยครับก็เลย บอกเขามันก็ง่ายดีอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาสนิทกับบอมด้วยก็เลยแบบว่าคุยกันง่ายครับผม
จริงๆ
น้องเขาน่ารักไหมคะ
ไม่ได้เป็นวิธีจีบของเราใช่ไหม
น้องเขาน่ารักครับเวลาจีบผมไม่ค่อยกล้าจีบวิธีนี้เท่าไหร่ผมเขิน
แปลว่าคุยถูกคอกันเพราะว่าเรื่องชอบ accessory เหมือนกันอย่างนี้นะคะ
ฮะก็ประมาณนั้นครับ
ถ้าเกิดจะลุ้นขึ้นไหมคะกับน้องเขา
จริงๆผมก็ชอบคนที่อายุเยอะกว่าครับ ไม่หรอกจริงๆก็ชอบคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ย
ถ้างั้นต้อง30 กว่าแล้วไหมพี่
น้องเขาโหยปีนี้ผมก็28 29แล้วนะ
โอ้ พี่อายุเยอะกว่า
ถ้าเยอะกว่านี้ก็เท่าไหร่อ่ะ30เงี้ยเหรอ
ถ้า อย่างน้องเขาที่เป็นสเปคไหม
เอาจริงๆขอคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เข้าใจในจุดยืนของเราแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ
เอาเป็นว่าไม่ได้จีบน้องดาว
ไม่ได้จีบครับผม
แล้วก็มีหนังสือ
เราไปสนิทกันขนาดไหนถึงแบบมีคนแซวอะไรอย่างงี้กัน
ก็ไม่ได้สนิทกันมากขนาดที่จะมีคนแซวนะแต่ว่าก็ได้ยินคนพูดมาอะไรเงี้ยก็โอเคก็เป็นเรื่องปกติ
ก็มีหนังสือ
เพราะว่าผมก็โดนจับคู่กับหลายๆคนที่ไม่มีมูลก็เคยโดนมาแล้วอะไรเงี้ย
พี่เกไม่มีหนังสือเล่มหนึ่งแซวเรื่องโบเบญจวรรณด้วยค่ะพี่
โบะฮะ
แซวพี่กับโบใช
มีอีกแล้วเหรอ่ นี่ตอนนี้ภาพพจน์ดูไม่ดีสักเท่าไหร่เพราะว่าอะไร
กับโบยังไงคะแซวว่าเรากิ๊กกิ๊กกับโบด้วย
ไม่ได้กิ๊กครับเป็นเพื่อนกันไม่ค่อยได้คุยกันด้วยช่วงนี้มีแต่ว่าเปิดเจอรูปเขาในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยเห็นเขาออกกำลังกายอยู่ก็เข้าไปไลค์อะไรเงี้ย
อ๋อไปแซวในไอจีใช่ไหมคะ
เป็นลักษณะนั้นไม่ค่อยได้แซวด้วยครับไม่กล้าแซว เดี๋ยวเป็นประเด็นฮะ เดี๋ยวแฟนเขาว่าเอา